สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเด็ดมากๆ เพราะว่าการมี Hyundai H-1 แต่ง VIP สุดหรูมาให้ลูกค้านั่นเองนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้แต่ง VIP เจ็ด ที่นั่งฟังให้ดี เพราะวันนี้มาแล้วนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นด้วย จะเป็น Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ตัวท็อปที่สุดในรุ่นปี สองพันสิบเก้า เลยโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ และการต้องขอบอกก่อนนะคะว่ารุ่น Deluxe จะเป็นตัวท็อปสุดในของ สิบเอ็ด ที่นั่ง มีประตูไฟฟ้าสองข้าง กล้องรอบคันแล้วก็ Cruise Control ตามรุ่นนั่นเอง บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะออปชั่น Deluxe นี้ไม่มีเหนือไปกว่านี้แล้วนะคะออปชั่นคือเยอะที่สุดแล้วนะคะ และคันนี้นะคะ การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆ ลูกค้า คุ้มตรงไหนคะ ลดลงจากป้ายแดงกว่า หกแสน บาทแล้วก็แต่ง VIP นั่นเอง การอยากจะพาลูกค้ามาดูเลยนะคะ ว่าการแต่ง VIP คันนี้มันหรูหรามากๆนะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าคันนี้เนี่ยสวยขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นของตัว Deluxe จะมีระบบกล้องรอบคันที่การบอกจะมีนี่ตรงโลโก้ข้างหน้านะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนั่นเองนะคะ และรูปทรงของกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ มีไฟตัดหมอก คันนี้นะคะ การต้องบอกก่อนว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ Black Brown นั่นเองนะคะ การต้องบอกก่อนว่า สีน้ำตาลของรุ่นนี้นะคะ ไม่เหมือนกับรุ่นอื่น คืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าอยู่ในร่มตอนนี้ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยลูกค้าจะเห็นเป็นสีดำหรือเปล่านะคะ แต่เวลาออกแดดนะคะ จะเป็นประกายน้ำตาลบอกเลยว่าสีสวยมากแล้วก็หายากมากๆลูกค้าสำหรับท่านใดอยากได้สีแบบออกแนวคลาสสิกนะคะ การบอกเลยว่าสีนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ความสวยของสีการให้เลย เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สะเก็ดหินคือน้อยมากๆจริงๆ ตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กลายตัวท็อปของตัว Deluxe นั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนั่นเอง และก็จะมีระบบกล้องรอบคันติดตั้งมาด้วยนี่กันศาสตร์ครบ และที่สำคัญพอเป็นตัวท็อปก็จะได้ประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองนะคะ นี่การให้ดูเป็นน้ำจิ้มหรูหรามากลูกค้าการบอกเลยว่าออปชั่นของตัว โอ้โห นี้นะคะ และแต่งเพิ่มเบาะ วี ไอ พี สุดหรูหรานั่นเองนะคะ และนี่เลยสีสวยมาก การชอบรถสีนี้มากๆนะคะ ข้างหลังก็จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์แล้วนั่นเองนะคะ ลูกค้า นี่เปิดง่ายมากๆ นี่เลย การให้กล้องดูเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คอย่างคันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีไขนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่กรุงเทพอยากได้คันนี้บอกเลยว่า เข้ามาดูเลยลูกค้าจะเห็นเลยว่ามันสวยมากนะคะเบาะอะไรนี่คือยังใหม่กิฟเลย พอแต่งเป็น วี ไอ พี เหลือเจ็ดที่นั่งลูกค้าภายในเนี่ยที่ว่างนะคะ ความกว้างจะเหลือเยอะมาก นี่การให้ดูเลยนะคะ การจะเลื่อนให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าคือโหลูกค้าไว้ของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับตัวแต่ง วี ไอ พี นั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็ม การสตาร์ทให้ดูนะคะ โหเครื่องยนต์แบบว่านิ่มมากนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เป็นเครื่อง เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ นี่มาดูตัวเบาะตรงนี้นะคะ สามารถที่จะให้น้องนั่งได้เลยนะคะ หรือไม่นั่งไว้ชากาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะ เบาะนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะลายใหม่ เพราะว่าตรงหัวหมอนนะคะ ลูกค้าเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเวลาเรานอนใช่ไหมคะ ลูกค้านี่ เราจะไม่เหมือนหัวตกลงไป อันนี้คือข้อดีของรุ่นนี้นะคะ นี่ เพราะว่าเวลาเอียงซ้ายเอียงขวาเราก็ยังหัวเรายังอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือข้อดีของการดีไซน์ตัวเบาะรุ่นใหม่นะคะ เบาะหนังนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งสีเบจหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะ และตรงประตูลูกค้าดูเลยโหสวยมากนะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ ก็จะมีในส่วนของ แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเอง นี่หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีสองจอจอหน้าจอเพดานนะ สามารถใส่ ซี ดี ก็ได้ แล้วก็มี navigator ลูกค้านี่เราสามารถไปไหนมาไหนกดเองได้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้จะแสดงกล้องรอบคันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ซ้ายขวาหลังมีกล้องรอบคันทั้งหมดนะคะ ลูกค้า หรือถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะดูอะไรได้เลย และข้อดีของหน้าจออันนี้สามารถ stream ในส่วนของ YouTube จุกอะไรฟังในเครื่องนี้ได้เลยนะคะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกซ้ายขวาหลัง นะคะ ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็สาย ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอด และก็พวงมาลัย multifunction นะคะ อย่างที่การบอกพอเป็นตัวท็อปจะมีระบบ Cruise Control แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีปุ่มปรับประตูไฟฟ้าซ้ายขวานั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะได้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock แล้วด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยลูกค้า โอ้โห สมุดคู่มือมาเป็นเล่มเลยนะคะ เอกสารคือครบมาก นี่พวกเอกสารพวกคู่มือยังไม่ได้ออกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้านี่การให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานจอระบบนำทางนั่นเอง อันนี้คู่มือการใช้งานประตูไฟฟ้าโอ้โหคู่มือเยอะมากลูกค้า นี่คู่มือ H วัน นะคะ และก็ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ Book Service นั่นเองนะคะ อย่างคันนี้อย่างที่การบอกนี่ลูกค้า โอ้โห เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะจริงๆนะคะ คือเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ สองหน้าเต็มๆ ลูกค้าไม่ใช่หน้าเดียวนะคะ นี่การให้ดูเลย เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้รถที่เจ้าของเดิมดูแลมานะคะ บอกเลยว่าถ้ารถได้รับการดูแลนะคะ ลูกค้าใช้ไปนะคะ คือใช้ได้ยาวนานนะคะ และคันนี้นะคะจะมีประตูไฟฟ้าสองข้าง และก็นี่เลยลูกค้าหรูมากสวยมากนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครที่อยากหาเบาะ วี ไอ พี นะคะ ตอบโจทย์มากแล้วลูกค้าดูลายเบาะการบอกเลยว่าคู่นี้นะคะโอ้โหเกือบเกือบแสนนะคะ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าลายหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็นะคะสามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ตรงข้างๆปรับไฟฟ้าได้นะคะ นี่การทำให้ดูนะคะ ตรงเท้าหรือตรงขานะคะ นี่ปรับเลยนะคะ สามารถปรับลงได้นะคะ แล้วก็ตรงพนักพิงนะคะ สามารถที่จะปรับได้เลย และอย่างหนึ่งนะคะ พอเป็น วี ไอ พี สุดหรูหรา โอ้โห น่านั่งมาก โอ้โห เบาะนิ่มมากลูกค้านะคะ ก็จะมีทีวีเพดานแล้วนั่นเองนะคะ นี่สุดหรูมากๆ เวลาที่เรานี่ก็ปิดประตูไฟฟ้า โอ้โห ใครหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด เบาะใหม่จริงๆคันนี้นะคะ การไม่ได้พูดว่า เอ้ย มันแต่ง วี ไอ พี แล้วเบาะแบบว่าขาดเลย การพูดเลยค่ะ คันนี้เบาะเกือบจะเป็นเบาะสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดรอยอะไรเลยลูกค้า แล้วลายสวยมาก โห นึกว่านั่งแบบว่า รถตู้พรีเมียมออพาร์ดเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้อย่างที่การบอกราคาดีมากลูกค้า การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ กับนี่แล้วไม่ร้อนแน่นอนเพราะอะไรเพราะแอร์นะคะ สามช่องข้างหลัง รวมซ้ายขวาเป็น หก ช่องเลยนะคะ แอร์หน้าด้วยนะคะ ออปชั่นก็จัดเต็มและเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ และเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะอ่ะเข้ามาดูเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆนะคะ คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ภายในนะคะ ตรงนี้การต้องบอกก่อนว่าสีต้องด้านกว่าภายนอกนะคะ เครื่องที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มากนะคะ แล้วก็นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะคะ หรือว่า สองพันห้าร้อย ซีซี เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะลูกค้าดู ไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลย เครื่องคือใหม่กิ๊บมากๆนะคะ เสียงอะไรคือ โอ้โห เบามากนะ ถ้าบอกเลยว่ารถที่ได้รับการดูแลมาอย่างดีเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะค่อนข้างเบานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้สภาพกิ๊บมากๆ และเบาะแต่ง วี ไอ พี ใหม่มากๆนะลายสวยมาก การเองยังชอบเลยพอนั่งแล้วคือหรูหราจริงๆลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดการต้องขอย้ำนะคะว่าคันนี้เป็นรถที่แต่ง วี ไอ พี นะคะ ถึงแม้ว่ารุ่นเขาเนี่ยจะเป็นตัวท็อป Deluxe สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นป้ายทะเบียนฟ้าแต่คันนี้นะคะ เขาแต่งเป็นเบาะ วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งมานะคะ และสำหรับถ้าลูกค้า อยากได้ สิบเอ็ด ที่นั่ง การบอกเลยว่าการก็มีหลายคันให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ห้าหก คันให้ลูกค้าเลือกเลยสำหรับ สิบเอ็ด ที่นั่ง หรืออยากจะได้ตัวแกนซาเล็ก หรืออยากจะได้ H-1 แต่ง วี ไอ พี นะคะ สตาเลีย เกียร์ มาเจซี่ คือบอกเลยว่า เราโอ้โหรถตู้เยอะมากนะคะสำหรับลูกค้านนทบุรีนะคะ อยากจะหารถตู้บอกเลยเข้ามาที่ร้านไลออนคาร์การบอกเลยเยอะที่สุดแล้วนะคะ ในที่นี้นะ และรถสวยทุกคันการันตีจากลูกค้าเองแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ซื้อสดก็ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดไปเลย เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็ถูก ลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถที่นี่นะคะ หรืออยากจะดูเพิ่มเติมการบอกเลยนะคะ inbox เข้ามาหาเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วนะคะอยากจะวิดีโอคอลดูรถอีกสักรอบหนึ่ง บอกว่าการรีวิวไม่จุใจ อยากจะวิดีโอคอลได้เลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมการให้ดูเลย เพราะการบอกแล้วว่ารถของการสวยทุกคันจริงๆนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกเอ้ยคุณการอยากจะเข้ามาดูที่นี่ อยากจะมาดูซิเบาะสวยมากไหม เข้ามานะเพราะร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนี่เอง หาง่ายมากๆ หรือนะคะจะ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะออกรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยค่ะว่าลูกค้าได้รับรถสวยแน่นอน แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่หาตัว H วัน แต่ง วี ไอ พี นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนการพูดเลยว่าไปไวแน่ เพราะว่าเบาะหรูหรามากๆนะคะ แล้วออปชันของตัวรถมันครบจริงๆนะคะ มีประตูไฟฟ้ามีกล้องรอบคัน มี cruise control ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็ยังจะได้ทีวีสองจออีกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ